สวัสดีครับ วันนี้จะพามาอัปเดต ไร่อุดมสุขนะครับ ครบรอบ1ปีนะครับ ครบรอบ1ปีหลังจากที่เราปลูกต้นไม้เมื่อปีที่แล้วนะครับ วันที่ 10 มิถุนายน 2564 นะครับ มาปีนี้ปี 2565 นะครับ นะลองเปรียบเทียบดูเมื่อ EP ที่ 1 การอัปเดต ครั้งที่ 1 นะครับ ลองเปรียบเทียบดูว่ามีอะไร ต่าง จาก EP นี้ไหมครับ นะปีที่แล้วณเวลานี้ นะ แถวนี้ยังไม่มีต้นไม้สักต้นเลยนะครับ ยังเป็นเหมือนทะเลทราย แดงไปหมดเลยนะครับ เป็นทะเลทราย ตอนนี้ต้นไม้เริ่มโตแล้วครับ เนี่ยต้นนี้ก็ ต้นทองกวาวนะครับ นี่ก็โตแล้วครับ นะ บางต้นก็ท่วมหัวแล้วนะครับ นี่เห็น แถวนี้จะเป็นแถวทองกวาวสองข้างถนนนะครับ อีกหน่อยก็จะมีดอก สีส้มๆนะครับ อยู่สองข้างถนนต้นปีนี้ก็ท่วมหัวแล้วนะครับ นะ แถวโน้นก็จะเป็นหางนกยุงนะครับ หางนกยุงก็ยิ่งต้นใหญ่มากครับ นะ นี่ต้นไม้แต่ละต้นก็เริ่มโตเริ่มเห็นป่าแล้วครับ นะนี่จากปีที่แล้วซึ่งยังไม่มีต้นไม้สักต้นนะครับณเวลา ต้นเดือนมิถุนายนนะครับ เพิ่งเริ่มปลูกตอนที่วันที่ 10 มิถุนายน 2564 นะครับ ผ่านมา1ปี มาดูถนนแต่ละสายนะครับ ปีที่แล้วไม่มีต้นไม้นะครับ ปีนี้ก็ มีต้นไม้เป็นแถวเป็นแนว นะเริ่มจะเป็นป่าแล้วนะครับ นะเมื่อปีที่แล้วจะมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆต้นนั้นอยู่ต้นเดียวนะครับ นะปีนี้มีต้นไม้ เป็นป่าแล้วครับ นะต้นไม้ที่เราปลูกในไร่นี้ก็คือมีเกือบทุกชนิดต้นไม้ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ นะ หนักๆก็คือมีต้นตะเคียนทองนะครับ เยอะมาก ต้นตะเคียนทองต้นยางนานะครับ ต้นสักทองก็เยอะนะครับ แล้วก็ ต้นนนทรีก็เยอะนะครับ นะโอเคครับ นะปีที่แล้ว อันนี้ก็คืออาคารออฟฟิศนะครับ ปีที่แล้วเพิ่งจะเริ่มก่อสร้างนะครับ นะ อาคารนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ปีที่แล้ว ตอน EP ที่ 1 นะครับ อันนี้ก็คือเป็น โรงงานพลังงานทางเลือกล่ะ พูดง่ายๆก็คือ โรงงานเผาถ่านนั่นเองครับ ก็คือจุดประสงค์ที่เราเผาถ่านก็คือ เราต้องการน้ำส้มควันไม้นะครับ เราต้องการน้ำส้มควันไม้เพื่อที่จะ เอามาใช้ในการ ผลิตปุ๋ยนะครับ ผลิตดินปลูก ในชื่อซุปเปอร์ดินดีอุดมสุข แล้วก็ดินปลูกไบโอชาโค ของไร่อุดมสุขนะครับ นี่ก็คือเตา ถ่าน ซึ่งเรามาประยุกต์นะครับ เรามาประยุกต์เพื่อที่จะเผาทีนึงก็ได้เยอะๆนะครับ อันนี้ก็คือความจุอยู่ที่ 1.5 ตันนะครับ ประมาณตันครึ่ง นะครับ จุไม้ เสร็จแล้วก็เราเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ เดี๋ยวให้ดู ท่อน้ำส้มควันไม้ ซึ่ง น่าจะมีที่นี่แห่งเดียวนะครับ ทำด้วยท่อสแตนเลสอย่างนี้นะครับ ทำด้วยท่อสแตนเลส เพราะ ไม้ไผ่ มันก็ค่อนข้างหายากนะครับ เสร็จแล้วก็มันต้องไปปีนต้นไม้ตัดไม้ไผ่เอามาทะลวง เสร็จแล้วก็มาทำเป็นท่อน้ำส้มควันไม้นะครับ ปรากฏว่า ทำเสร็จแล้วก็มาใช้ ครั้งสองครั้งไม้ก็พังแล้วครับนะ ก็เลย ต้องคิดหาวิธีว่าทำยังไง ให้ใช้ได้นานๆนะครับ ก็เลย ออกแบบนะ ออกแบบท่อน้ำส้มควันไม้ แบบนี้ขึ้นมานะครับ นะ เป็นท่อ เหมือนท่อน้ำเหมือนท่อไม้ไผ่อะไรแต่ใช้ท่อสแตนเลส ท่อสแตนเลสมันมีความร้อนสูงนะครับ ก็เลยมี ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ นะ โอเค อันนี้ก็คือโรงงาน เผาถ่านนะครับ โรงงานพลังงานทางเลือก เพื่อที่จะเก็บน้ำส้มควันไม้ในการผลิตปุ๋ยนะครับ ปีนี้ มองไปทางไหนก็ เขียวชอุ่มแล้วครับ มีต้นไม้ขึ้นเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูออฟฟิศครับ ปีที่แล้วออฟฟิศก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ระบบไฟฟ้าก็ยัง ไม่เพียงพอนะครับ แต่ปีนี้ทุกอย่างก็ค่อนข้างจะเข้าที่เข้าทางแล้วครับ นะ อันนี้คือออฟฟิศ ใช้เป็นตู้ ออฟฟิศนะครับ มีระบบ ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งเราปีที่แล้ว ยังไม่เพียงพอทีนี้ปีนี้เราก็เพิ่ม ระบบไฟฟ้าขึ้นนะครับ นะ อันนี้ก็คือระบบไฟฟ้าที่ใช้ทั้งหมดในไร่อุดมสุขนะครับ นะสามารถที่จะ ใช้ไฟฟ้าเหมือนบ้าน ที่อยู่ในเมืองได้เลยนะครับ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทุกชนิดนะครับ สามารถติดแอร์ได้ หลายตัวนะครับ อันนี้ก็คือระบบไฟฟ้าที่ ไร่อุดมสุขนะครับ ต่อจากโรงงาน พลังงานทางเลือกตรงนี้นะครับ ปีที่แล้วยังไม่มีอาคารนี้นะครับ ก็คือเป็นโกดังนะครับ เราเป็นโกดังเก็บสินค้าที่เราผลิตนะครับ อันนี้ก็เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นโกดังเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับ ทางโน้นก็เป็นบ้านพักนะครับ ปีที่แล้วก็เขาเริ่มก่อสร้าง แต่ปีนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ มี คนงานเข้าอยู่ ประจำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถนนสายนี้จะเป็นสายเหลืองปรีดียาธรนะครับ เป็นต้นไม้ที่มีดอกสีเหลือง นะ แต่ไปถ้ามันออกดอกถนนสายนี้ก็จะเหลืองไปทั้งสายนะครับ อันนี้ก็โตแล้วแหละครับ อีกปีหนึ่งน่าจะออกดอกแล้วครับ ถนนสายนี้ นี่คือภายในโกดังที่มองเห็นข้างนอกเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะเป็นที่เก็บ สินค้าเรานะครับ ที่ผลิต อันนี้ก็คือน้ำส้มควันไม้นะครับ น้ำส้มควันไม้ ที่ผลิตแล้วก็บรรจุไว้เพื่อที่จะมี จำหน่ายให้ลูกค้าที่ สั่งซื้อเข้ามาทางออนไลน์ แล้วก็มาซื้อที่ไร่นะครับ อันนี้ก็คือ เป็นฮอร์โมนพืชนะครับ เร่งดอกเร่งผลนะครับ นั้นก็เป็น อาหารพืชอินทรีย์ นะ เร่งต้นเร่งใบนะครับ ผลิตภัณฑ์ จากไร่อุดมสุขนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นมูลไส้เดือนนะครับ ที่เราผลิตเอง เดี๋ยวจะพาไปดู ที่เลี้ยงไส้เดือนด้วยนะครับ ปีที่แล้วยังไม่มีนะครับ ปีที่แล้วยังไม่มีแต่ปีนี้ มีไส้เดือนที่เลี้ยงอยู่ประมาณ 800 กว่ากะละมังครับ สามารถผลิต มูลไส้เดือนได้เดือนหนึ่งก็เป็นตันนะครับ ที่เป็นถังๆนั่นก็คือ ถังละ 1,000 ลิตรนั่นนะครับ ก็คือน้ำส้มควันไม้นะครับ สต็อกน้ำส้มควันไม้ แล้วก็มีถ่านนะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ่านไม่ค่อยมีสต็อก เพราะว่าพอเผาเสร็จปุ๊บก็จะหมดเลยนะครับ ถ่านนี้ค่อนข้างจะ ลูกค้าต้องการเยอะครับ ตรงนี้ก็คือหน้าบ้านพักนะครับ หน้าบ้านพักก็จะเป็นป่านะครับ เป็นป่าส่วนใหญ่แล้วเป็นไม้สักทองนะครับ ไม้สักทองก็โตแล้วนะครับ นี่เกือบ เท่าหลังคาแล้วครับ ไม้สักทองมีตะเคียนทองนะครับ นะ ต่อไปในไร่อุดมสุขจะมีต้นตะเคียนทองเยอะมากนะครับ คือเอามาปลูกพันกว่าต้นเลยนะครับ ต่อไปก็จะมี ไม้ตะเคียนทอง เต็มไร่แล้วครับ ปีที่แล้วที่ตรงนี้ยังเป็น ป่าธรรมดานะครับ ปลูกป่าธรรมดา แต่ปรากฏว่าปีที่ผ่านมานี้ฝนตกแล้วก็ตรงนี้เป็นที่รุ่มนะครับ น้ำท่วม นะทำให้ต้นไม้ตายเกือบทั้งหมดนะครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ นะ ก็เลยมาขุดเป็นโคกอย่างนี้นะครับ ขุดเป็นโคก เอาเป็นที่เก็บน้ำไปเลยนะครับ แล้วก็บนโคกแล้วก็ปลูกต้นไม้ ต้นไม้ที่เราปลูกก็คือต้นนี้ครับ นะ เนี่ยต้นกระท่อม ต้นกระท่อมนะครับ ต้นกระท่อมนี้เพิ่งปลูกมาได้ประมาณ4 เดือนนะครับ 4 เดือนเข้า5 เดือนที่5นะได้ประมาณนี้ครับ นี่ก็คือต้นกระท่อมนะครับ ปลูกประมาณ 1,000 ต้นนะครับ นี่ก็คือเป็นไอ้ตรงที่น้ำท่วมตรงนี้ทั้งหมด ก็คือ ขุดโคกแล้วก็ปลูกกระท่อม แล้วก็มีกล้วยด้วยนะครับ ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยง ครับ ในระหว่างกระท่อม แล้วก็มีพืชสวนครัวนะครับ อย่างเช่นข่าตะไคร้นะครับ นี่ตะไคร้ก็ โตแล้วนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นะครับ เริ่มปลูกไว้แล้ว ตอนนี้น้ำที่ขุดนี่ก็คือ เกือบเต็มแล้วนะครับ เราใช้ระบบโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคานี่ครับ โซลาร์เซลล์ เป็นพลังงานให้ submerse ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำขึ้นมาเก็บในสระ นะครับ มี submerse ทั้งหมด มีบ่อบาดาลทั้งหมด4บ่อนะครับ แต่ มีสระสามสระ ปั๊มน้ำจากซับเมอร์บาดาลขึ้นมาเก็บไว้ในสระนะครับถ้าหน้าแล้งแต่ถ้าหน้าฝนอย่างนี้ก็ ไม่มีความจำเป็นนะครับน้ำเหลือเฟือแล้วครับ นี่ให้ดูระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำงานครับ ปั๊มน้ำขึ้นเก็บไว้ในบ่อครับ อันนี้เป็นอาคารเวิร์กช็อปนะครับเป็นที่เราผลิต ปุ๋ยผลิตดินปลูกนะครับผลิตน้ำหมักต่างๆอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวไปดู คนงานกำลังทำกัน นะครับ ถนนสายนี้ทั้งหมดเป็นสายอินทนิลนะครับ ถนนสายอินทนิล ถ้าต้นไม้โต ถ้าออกดอกมาก็จะเป็นดอก สีม่วง ออกไปทางชมพูม่วงนะครับ นี่คือ ต้นอินทนิลครับ ถนนสายนี้จะเป็นถนนชมพูพันทิพย์นะครับ ชมพูพันทิพย์ก็โตนะครับ ท่วมหัวแล้วครับ ถ้าไปถนนสายนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อเล็กอีกบ่อหนึ่งนะครับ อันนี้เพิ่งขุดนะครับปีที่แล้วยังไม่มีนะครับ เพราะว่าตอนที่น้ำท่วม ตรงนี้เป็นที่ลุ่ม น้ำจะมารวมกันที่นี่ครับ ปีนี้ก็เลยขุดเป็นที่เก็บน้ำไปเลย ที่เก็บน้ำแล้วก็เอาดินขึ้นมา แล้วก็ปลูกต้นกระท่อมนะครับ บนคันรอบๆไร่นะครับเราก็จะปลูกเป็นต้นหมากนะครับ ต้นหมาก เป็นหมากเตี้ยเลยนะครับ หมากอมหมากนี่แหละครับ รอบไร่เลยนะครับ ระยะห่างประมาณต้น2 เมตรครับ ระยะห่าง2 เมตร เป็นต้นหมาก แล้วต่อไปก็จะหาพืช ที่กินได้นะครับ มาปลูกพร้อมกับหมากนี้นะครับ ตอนนี้ก็ลงไปบางส่วนแล้วมีมะละกอกับ มะเขือพวงนะครับ ลงไปแล้วแต่ยังไม่รอบไร่ครับ มีแต่หมากอย่างเดียวที่ลงรอบเลยครับ ต้นหมากก็เริ่มโตแล้วครับ ปีหนึ่งก็โตพอสมควรนะ วิวนี้ก็คือ มองจากมุมของไร่นะครับ ต้นไม้ต้นนั้นอยู่ตรงกลางไร่เลย มองจากมุมนี้สวยพอสมควร ตรงนี้ก็เป็นโรงเพาะชำนะครับ ปีที่แล้วยังไม่มีนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเกิดเหมือนกันโรงเพาะชำนะตอน EP ที่แล้วโรงเพาะชำนี้ยังไม่มี โรงเพาะชำก็คือเราไว้ ทดลองปลูก ทดลองดินปุ๋ยดินปลูกที่เราผลิตขึ้นเองนะครับ ลองเพาะต้นไม้ปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกอะไร ที่เป็นอินทรีย์นะครับเราไม่ใช้สารเคมี ภายในไร่ แล้วก็ รับประทานภายในไร่นี่นะครับ ถ้าเหลือก็ค่อยจำหน่ายนะครับ นะ นี่ก็คือโรงเพาะชำ นี่มีต้นทานตะวันนะครับ อันนี้ก็คือ filter cake นะครับ filter cake มาจาก ก็คือเราไปเอามาจากโรงงานผลิตน้ำตาลโรงงานน้ำตาล เขาเรียก filter cake ครับก็คือ เป็นส่วนของอ้อยที่เขาทำน้ำตาลแล้วก็มันเหลือมานะครับ เอามาทำ เป็นดินปลูกดินปุ๋ยนะครับมาเป็นส่วนผสมนะครับ เนี่ยเป็นส่วนผสม อันนี้ก็คือเราไป เอามาทีนึงก็หลายตันนะครับมาเอามาสต็อกไว้ นะสต็อกไว้แล้วก็ กันฝน คุมไว้ด้วย นะนี่ filter cake แล้วก็ เป็นส่วนที่เรา ผลิตปุ๋ยนะครับที่อาคารนี้ก็คือเป็นเวิร์กช็อป เราผลิตปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรที่นี่ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ ปุ๋ยหมักแบบไม่ขับกองนะครับเราทำเป็น จริงๆมันเต็มนี่นะครับตอนทำ ถึงอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ผ่านมา2 เดือนกว่าแล้ว มันยุบไปเยอะแล้วนะครับอันนี้ก็คือ ใกล้จะได้ที่แล้วล่ะครับ เอามา ใช้งานได้ครับ อันนี้ก็คือ เป็นดินใบไม้นะครับเอาใบไม้มาหมัก อันนี้ก็คือกระบวนการผลิต ซุปเปอร์ดินดีอุดมสุขของเรานะครับอันนี้ก็คือ filter cake นะครับ ใส่เข้าไป filter cake 3 ถัง 3 ถังก็คือ60 ลิตรนะครับ เสร็จแล้วนั้นมูลค้างคาวนะครับ มูลค้างคาว แล้วก็ฟอสเฟตโดโลไมต์นะครับ ฟอสเฟตโดโลไมต์แล้วก็มูลไส้เดือนนะครับ ผสมกัน จะออกมาเป็น ซุปเปอร์ดินดีอุดมสุขนะครับ แล้วก็ใส่น้ำหมักเลยครับน้ำหมักรวมก็คือมี ยูเรียน้ำ น้ำส้มควันไม้ น้ำหมักมูลค้างคาวน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับ ออกมาแล้วก็บรรจุกระสอบนะครับ นี่ก็คือที่ผลิตเสร็จแล้วบรรจุกระสอบแล้วนะครับ พร้อมที่จะแพ็ค เย็บกระสอบส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับนี่ อันนี้คือเป็นซุปเปอร์ดินนะครับก็คือ ไปใช้แทนปุ๋ยนะครับ อันนี้ก็คือ ซุปเปอร์ดินดีอุดมสุขที่เราผลิตเสร็จแล้วครับเตรียมที่จะเย็บกระสอบแล้วนะครับนี่ ผลิตเสร็จแล้วก็มาเรียงไว้ก่อน เตรียมที่จะเย็บกระสอบแล้วก็ส่ง ลูกค้านะครับตามออเดอร์ ล็อตนี้จะส่งไปที่จังหวัดสงขลานะครับล็อตที่ผ่านมาส่งไปที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับ สงขลาก็15 ตันนะครับ อันนี้ก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตที่ไร่อุดมสุขนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งที่ แนะนำไว้เมื่อกี้ก็คือมูลไส้เดือนนะครับมาจากตรงนี้นะครับ มูลไส้เดือนปีที่แล้วเรายังไม่มีนะครับ ตอนที่ทำ EP แรกที่แนะนำไร่อุดมสุขยังไม่มี การเลี้ยงไส้เดือนนะครับนี่ มาเลี้ยงทีหลัง ตอนเลี้ยงเราเลี้ยงแค่12กะละมังนะครับ ตอนนี้ก็มีประมาณ800กว่ากะละมังนะครับ เป็นไส้เดือน สายพันธุ์ AF นะครับ ไส้เดือนสายพันธุ์ AF ซึ่งเหมาะสำหรับเลี้ยงแล้วก็เอาไป ทำปุ๋ยนะครับ นะ เลี้ยงแล้วทำปุ๋ย มันเลี้ยงง่ายดีแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ไวนะครับ นะ ไส้เดือนชนิดนี้ ธรรมชาติของเขาก็คือเขาจะ กินข้างล่างนะครับ เสร็จแล้วก็มาถ่ายข้างบน มันจะง่ายต่อการเก็บเกี่ยวเอา มูลไส้เดือนนะครับแล้วก็แค่ นะถ้าได้ที่แล้วเราก็แค่เนี่ยปาด ปาดเอาข้างหน้านี้นะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นมูลไส้เดือนเรียบร้อยแล้ว ปาดเอาไปร่อน แล้วก็จะได้เป็นมูลไส้เดือนมานะครับ นี่ก็คือที่เลี้ยงไส้เดือนเรา เอามูลไส้เดือนไปเป็นส่วนผสมของปุ๋ยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ยุ่ยใกล้จะได้ที่แล้วครับ พอได้ที่แล้วก็เรานำไปร่อนนะครับ อันนี้เป็น มูลไส้เดือนที่เราเลี้ยงทั้งหมดนะครับ800กว่ากะละมัง หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูที่สำเร็จแล้ว ก็คือ อยู่ในถุงนี้นะครับ อันนี้ก็คือที่ร่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะนุ่มนะครับนุ่ม เบานะครับ อันนี้ก็คือเป็น มูลไส้เดือน เอาไปใช้งานได้เลยครับ มูลไส้เดือนนี้เป็นปุ๋ยคอกชนิดเดียวนะครับ ที่สามารถเอาไปปลูกพืชได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปผสมอะไรก็ได้ นะมูลไส้เดือนมันเป็นมีค่าความเป็นกลางเลยนะครับ เอาไปปลูกพืชได้เลยซึ่งต่างจากมูลสัตว์อื่นนะครับ มูลสัตว์อื่นไม่สามารถไปปลูกได้โดยตรงอาจจะตายได้นะครับ แต่มูลไส้เดือนนี่ต่างจาก มูลสัตว์อื่นๆนะครับสามารถที่จะไป ปลูกพืชได้เลย อันนี้ก็คือเป็นส่วน ที่เราผลิตน้ำหมักนะครับ มียูเรียน้ำ น้ำหมักมูลไส้เดือนน้ำหมักมูลค้างคาว น้ำหมักมูลวัว นะครับ แล้วก็มีจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ เราทำไว้เพื่อที่จะเป็นตัวย่อยสลายใบไม้ใบหญ้าที่เราตัดแล้วก็มารวม หมักเป็นปุ๋ยนะครับเสร็จแล้วก็เป็นส่วนในการทำ ฮอร์โมนพืชหรือน้ำหมักชีวภาพ นะอาหารพืชอินทรีย์ที่เราผลิตขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือแนะนำไร่อุดมสุข ครบรอบ1 ปีนะครับว่ามันมีอะไร เพิ่มจากปีที่แล้วบ้างนะครับนะอันนี้ก็คือ กิจกรรมทั้งหมดในไร่อุดมสุขครับ นี่คืออัปเดตไร่อุดมสุขครบรอบ1 ปีนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นบ้างหลังจาก ผ่านมา1 ปีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพื่อนๆเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ